สวัสดีครับผมผี แต่คลิปมันโคตรยาว สวัสดี เย้ เย้ อากลัวมาทำอะไรที่นี่เหรอ ไม่รู้ เข้าใจ จู้เจอกังฟูแพนด้า เออโหลด mod ก่อน อยากโหลด mod โหลด mod อะไรดี นี่ นี่ไง ดูดิว่าจะคนส่งพิซซ่าไหม เออ ไอ้หนุ่ม เฮ้ย อะไรเนี่ยโค เออและเพื่อนเก่าผมตอนป สี่ที่มันแทะ ฮะอะไรอะ ที่มันแทะยางลบทุกวันเลย เออแล้วใครทำเนี่ย เย้ไม่เป็นไร ว่าไงไอ้แตงโม ว่าไงสมชาย บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้โอเค เออโหลดมอดนี่ดีกว่า แล้วแป๊บนึงก็ใหม่ละ โอเคอัดคลิปใหม่ละ เออเออ มอดมันอยู่ไหน มอดอะที่เราโยนไปเมื่อกี้ เออมันหลอกเราเปล่า เฮ้ย สวัสดีผมกัปตันแจ็คโลกไง เออผิดเรื่องเลยไอ้น้องนี่มัน ตั้งชื่อกันหน่อยว่า มันชื่อเรื่อง อะไร อัวคิดว่ามันชื่อเรื่องว่า ผจญภัย ผจญภัยอะไรเนี่ยหมายถึงตั้งชื่อเรื่องอัวนะ ไอ้กัปตันแจ็คสเปโร่ไปไกลๆหน้าเลย อัว ไม่เป็นไรอัวพวกอัวเป็นไรไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยว อัวจะเจอกันพรุ่งนี้นะ โอเค มาที่สำนักด้วยล่ะ กลับแล้วได้แล้วไอ้พวกเอ็ง ไปโรงพยาบาลกันนะ ว้าวว้าว เอา ขอโหลดมอดแป๊บ ได้มอดและไม่เกินห้านาที สวัสดีฉันนกฟาบิโกรและฉันนี่คือกล่องอะไรอะ กล่องอะไรอะ กล่องอะไรกันแน่ กล่องอะไรอะ โอ้ไม่ได้ใช้ระเบิดนี้มานานมากเลย ตั้งแต่ปีที่แล้ว เออระเบิดอะไรเนี่ย เรื่องระเบิดอะไรเนี่ย เออไอโง่ นี่อะไรเนี่ยระเบิดใหม่เหรอ ว้าว เออทุกคนเห็นอะไรเมื่อกี้ไหมอ่ะไอ้นกฟลามิงโก้โคตรโง่เลย แต่ไม่เป็นไรยังเหลือส้มอยู่ เมื่อกี้ส้มอยู่ไหมอ่ะส้มในคลิปอ่ะ เจ้าของเจ้าของ น่าจะอยู่นะ โอเคโอเค กูนาย วันต่อมาที่ ที่นัดกันไว้ว่าจะมาที่สำนัก เออ ครั้งนี้โจโจ้มาด้วยไหมอ่ะ รอแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกมามันก็ถึงละ เออ วี อาร์ สวัสดี ฉันโจโจ้เองโอ้โหโคตรเท่พอ นี่เพื่อนฉันเองชื่อว่าโจโจ้ จริงๆแล้วมันก็ชื่อเหมือนตัวในหนังอนิเมะนะ ดูหน้าดิ โคตรหล่อ หรือว่าไอ้แจ็คสเปโร่หน้าเหมือนกันเลย ไอ้กัปตันแจ็คสเปโร่ที่เราเจอเมื่อวานใช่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  โอเค ฉันขอมาอยู่ฝั่งนาย พวกเองรู้ไหมว่า แม่น้ำเจ้าพระยา เขามีตำนานด้วย ตำนานจระเข้ยักษ์เดี๋ยวกู เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นภาพให้ให้พวกเองดู มันจะเป็นรูปทรงแบบนี้ โคตรตัวใหญ่เลย ตำนานเขาเล่าลือว่า ใครมาเหยียบ ใครมาใครมาว่ายน้ำที่นี่จะไม่ได้กลับมาอีกเลย แล้วเขาก็เจอศพเลย เขาไม่เจอศพ มันหายไปแล้วอ่ะ เฮ้ย โคตรน่ากลัวเลย กูไม่ไปดีกว่าแม่น้ำนั้นอ่ะ ขอโทษที่พูดคำหยาบนะ เออผมขอเขียนอะไรแป๊บ